มา มาแล้ว ไม่ได้อัพคลิปนานเลย สวัสดีครับ อยู่กับผม Mimik Channel นะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Raft เนาะ ผมจะเดินทางไปที่พิกัดใหม่เนาะ พิกัด นี่พิกัดอันนี้ สี่สามศูนย์ สี่ นี่เออ สี่สามศูนย์สี่ ที่นี่เป็นที่ต่อไปนะ โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มอะไรนอกรอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะไปถึงเกาะสี่สามศูนย์สี่แล้วกันเนาะ โอเค ไว้เจอกันครับ ตัดแล้ว เจอกัน โอเคครับ ในที่สุดก็มาถึงเนาะ เกาะอย่างใหญ่ โอ้โห ผมต้องสำรวจหลายวันแน่เลยนะตก หลายวันในเกมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมเตรียมของดีกว่า ผมว่าไอ้ตะขอเกี่ยวเนี่ย ผมฮุกเนี่ยผมจะไม่เอาไปเนาะ เพราะว่า ไม่น่าจะได้ใช้ขวาน ขวานไม่รู้ฮะ มันจะมีไม้ให้ตัดประมาณอ่ะติดไปอันนึงแล้วกัน อาหารด้วยต้องเอาอาหารไปกิน เปิดตู้เย็นนี่กินอะไรดี กินของดีๆดีกว่า นี่ หัวปลาดุก กับน้ำ น้ำนี่มา ของระดับ เอ่อ ระดับสีฟ้าเนาะ เมนูฟ้า กิน อืม อร่อย อ๋อ มันเพิ่มสปีดเหรอ อู้ วิ่งเร็ว แล้วน้ำอ่ะ อุ้ย น้ำเพิ่มเลือด แจ่มไปเลย มันกินทับซ้อนกันได้ไหม กินอาหารอีกอย่างหนึ่ง กินอะไรเดี๋ยววะ กิน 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 กินต้มข่าไก่ อ่า กินทับซ้อนกันได้ แจ๋ว ได้เพิ่มหลอดเลือดไปในตัวเนาะ ก็เอาน้ำอะไรมากินเลย เรดเมลอนนี่ไง กินเข้าไป สวยงาม ไป ไปสำรวจเกาะกันอุ้ย ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งใหญ่วะ มีป้ายเตือนบอกอันตรายด้วยเว้ย มันเป็นเขตอันตรายห่วงห้ามห้ามเข้าอย่างเงี้ยเหรอ วัดมีหมีด้วยเหรอ มีหมีด้วย เราต้องฆ่าหมีแล้วว่าผมว่า วันนี้เป็นทางขึ้น อู้ โหมันใหญ่มากเลย ไม่รู้จะไปตรงไหนดี อู้ โอ้หมี หมี ผมเจอหมีแล้ว หมีมันนั่งหลับอยู่ว่ะ อู้ เดินผ่านไปดีกว่า นู่นนู่นหมีอยู่นู่น หนี หนี หนีก่อน หลับไปนะเจ้าหมี เฮ้ย ข้างหลังหมีมันเป็นอะไรวะ เฮ้ย ข้างหลังหมีเป็นถ้ำนี่ เข้าไปได้ไหม อุ้ยเชี่ย อุ้ย โอ้ ตกใจหมด โอ้ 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 เฮ้ย อย่า เออ เออ หมีกัด โอ้ย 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 หมีกัด อุ้ย เชี่ย เชี่ย มันวิ่งไวมาก เอาหมาดิ หมาดิ หมาดิ โดนเว้ย เอาทำแม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย อย่า โอ้ย ทำหมี เฮ้ย เฮ้ย จะตาย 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 ไม่เอา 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 เอื้อ อีกทีเดียวเราตาย อย่า วัด อันนี้อะไรอ่ะ ห้าเบอร์รี่ อะไรวะ ต้องไปหาเบอร์รี่มาห้าอันเหรอเบอร์รี่ใส่ไว้ในตะกร้าไม่ใช่เหรอ แล้วให้หมีมันกินเนี่ยเหรอใช่ใช่เหรอวะ หมีมันเป็นสัตว์กินเนื้อนะเว้ยเฮ้ยหมีก็อยู่นู่นอีกตัวหนึ่งชิบหายแล้วโอ้ถ้าผมไม่มีอาหารวิ่งเร็วนี่ตายแน่ ขนาดมีอาหารวิ่งเร็วนั้นเนี่ยยังโดนหมีตบเลยไปทางไหนวะเนี่ย Ranger Station ไปทางนี้ก่อนแล้วกันมันมีหนึ่งสองสามมาไปทางนี้ก่อน ทางนี้น่าจะเป็นทางหนึ่ง อุ้ยโคตรอันตรายโอ้หลงป่าแน่เลยแล้วตรงนี้มันตรงไหน โอ้โหมีหมีหมีมันไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวหมีมันเห็นแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ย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  มาดิ มาดิ มาดิโอ้ยนี่หมีตัวเล็ก หมีตัวเล็กโอ้ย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  มาดิ แทง ฆ่าได้ปะวะ แต่เมื่อกี้หมียักษ์เลยหมีตัวยังใหญ่ เอออ้าวฆ่าได้ สวย แต่ตัวนู้นฆ่าไม่ได้เหมือนเนี่ยผมว่า อ๋อเมื่อกี้หมีมันมาแล้วเนี่ยงั้นเราก็ลงไปเลย มันต้องทำอะไรอ่ะ วัด กด E อุ้ย รวงผึ้ง มีรวงผึ้งด้วย นี่อะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เราจะไป หาเบอร์รี่จากไหนวะอืมเบอร์รี่หรือว่าเบอร์รี่ที่เราเคยเก็บจากเกาะเก่าๆไม่น่าใช่เว้ยทางนี้ป้ายมันบอกมาทางนี้ลองดู จิ้มตูดจิ้มตูด จิ้มหน้า จิ้มตูดจิ้มหลัง จิ้มอุ้ย เชี่ยนี่ อุ้ย อืม มา แทงเว้ย เอาดิ เฮ้ยอะไรอะเต็น วอตคืออะไรอะ เนี่ยมันป้ายมันบอกให้ไปข้างบน ไปข้างบนก่อนแล้วกันตามป้ายไปก่อน มันมีทางให้ไปอยู่ อืมอู้ วอต มีคนป่าปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย what the โอ้น้ำนี้ดูท่าเหยียบไม่ได้นะเนี่ยน้ำย่อยอ่ะ ปึ๊บ เฮ้ยอ่ะ อุเลปึ๊บเฮ้ยอ่ะ ปึ๊บ ฮึบ ฮึบ เอ้าอ๋อมันจมแล้วมันลอยขึ้นมาโอเค ไม่มีคนป่าใช่ไหม อ๋อตรงนู้นมีเสาอีกเสาหนึ่งนี่ ไกลๆนู่น มาตรงนี้ก่อนแล้วกันอืมตรงนู้นก็มีอีกเสาหนึ่งโอ้มีบ้านด้วยไปดูบ้านก่อนเนี่ยบ้านอุ๊ยอะไรวะ อะไรอะ ต้องการหลอดไฟ หลอดไฟอะไรวะ อ๋อบ้านบ้านเปล่าๆอืมมีอะไร โน้ต ก็พลาสติก เฮ้ยบูปิ้น ตู้เย็นมีอะไรไหมไม่มี กล่องเครื่องมือ ทำไมมันเงาเงาไงวะมัน อ๋อต้องหาเชนซอมาหาเอยหาเลื่อยมาเฮ้ยมันมืดเกินไปปะเนี่ย หายละ มืดจัดเลยไม่รู้มองเห็นกันไหมนะโอ้มืดมืดมืด เดินขึ้นไป ไอ้บ่อนั้นมันเรืองแสงด้วย ยังไงต่อ อ๋อขึ้นต่อ อุ้ยมันสูงนะเนี่ยมาถึงแล้วนี่อืมมีพลาสติกโอ้เกาะมันน่ากลัวจังวะ อ่า เหมือนจะมีเหมือนจะเคยมีคนเหมือนจะเคยมีคนอาศัยอยู่นะเนี่ย
Months ago,
มีโน้ตอีกแล้ว
Sister Astrid and I.
อืมแล้วก็ตรงนี้อะไรเนี่ย จุด อ้าวพังเลย วัด ตรงนี้เป็นที่นอน อ๋อเราต้องไปเปิด station ทั้งหมดเหรอ หรือปิดวะมีอยู่สามอันหนึ่งทับสามแล้วกดไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งอ๋องั้นเราต้องไป station ต่อไปใช่ปะเหมือนข้างบนมันมี ทางไปได้เลย เนี่ยมันเหมือนมีทางเข้าไว้ ไปดูหน่อยดิ อ่านี่ไงมีกล่องเอ้า อ๋อมีกล่องไม่ใช่ทางเข้าที่เห็นเรืองแสงเมื่อกี้คือกล่อง โอเคไปข้างล่างต่อ ปุ๊บ ลงก็อย่า ปัญหาคือไอ้เบอร์รี่เราจะไปเอายังไง เบอร์รี่กับหมีอ่ะอันนี้มันต้องการหลอดไฟแล้วหลอดไฟหาจากไหนวะเจอหมีไม่เจอเบอร์รี่แต่เจอหมี แทง แทง อุ้ยมันมันไอ้นี่วะต้องถอยหลังวะ เออต้องแทงแล้วถอยหลัง แทงถอยหลัง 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 อือ โอ้กิ้ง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  โอ้ยอย่างนี้เรามีเนื้อกินเยอะเลยนะเนี่ยอุ้ยหัวหมี เอ๊ะ หรือว่าเอาหัวหมีไปใส่แล้วมันจะแบบ เหมือนพวกมันบ้างมันเลยไม่ตีเราเงี้ยหรอ เออเว้ย ใส่ไปก่อนเผื่อมันไม่ตีเรานะแบบเป็นพวกเดียวกันอะไรเงี้ย อุ๊ what อะไรอ่ะอ๋อผึ้งต่อยโอ้ยมีผึ้งต่อยด้วยผมเห็นเน็ตมันมีมานานแล้วนะเออเนี่ยน่าจะจับได้เนี่ยมันมีอยู่สองสองปุ่มงั้นหาเพเราอ้าเพเราอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย โดดไปตายแน่เฮ้ยชิบหายนะไหล ไม่ได้จะโดดเอ้ยไหลลงมาช้าๆอยู่ๆก็ไหลลงมาแม่งเอ้ยเกือบตาย ไปครับเน็ตก่อนดีกว่าแล้วก็เก็บของหมีใส่แล้วมันไม่มีผลเนาะ ใส่หัวดำน้ำเหมือนเดิม
Two hours later.
ไปเราไปลุยต่อเราได้ที่จับผึ้งมาแล้ว อู้จับได้แล้ว อู้ โอเคจับเรียบร้อย โอเคได้ผึ้งมาละ บีชบีเสียงผึ้งเสียงผึ้ง โอเคไปลุยต่อเฮ้ยพุ่มข้างล่างนั่นมันแปลกๆอ่ะ ใช่ใช่ โอ้เราข้ามมาที่ไหนไม่รู้แล้วก็เจอเบอร์รี่ด้วย แล้วอีกสองแจ่มเลย ดีนะยืนหน้ามาดู แล้วตัวนี้คือที่ไหนเนี่ยเออไม่มีเว้ย เอ้ามีเบอร์รี่อีกอันหนึ่ง อ่ะตรงนี้ก็มีอีกพุ่มหนึ่ง เออเว้ยเยอะเลย โอ้ตรงนี้เสาสัญญาณเนี่ยเดี๋ยวค่อยข้ามไป สำรวจรอบๆก่อนมันไม่มีกล่องอะไร drop เลยเว้ย เฮ้ยถ้ำ โอ้ เอา เข้าไม่ได้ เอ้ามันต้องใช้มีดฟันนะมีดอะไรวะ หาจากไหนอะมีด ไม่รู้แล้วกัน ไม่รู้ละ โอ้ตรงนี้มีโต๊ะ โต๊ะอะไรวะใครเขามาทำอะไรไว้เนี่ย โอ้เปิดได้ด้วย อ้าวเลื่อยโอ้เจอเลื่อยแล้ว โอ้ของมันจะอยู่ตามป่าอย่างนี้เลยเหรอ ต้องเก็บอันนี้ โอ้ถ้ำเข้าได้แล้วนี่ มาเจอถ้ำเฉยเลย ฮัลโหล เอามีดินด้วยมีดินกับเห็ด ผมไม่ได้เอาพั่วมาแย่จัง ทำหินงอกหินย้อย มีดินเต็มเลยเว้ยไม่ได้เอาดินไม่ได้เอาไม่ได้เอาขั้วมาจะได้ เอา ผมมีให้เก็บแค่นี้ถ้ำ นี่เป็น station สี่อ๋ออยู่ตรงนี้ station สี่ มีหินด้วย มันทำอะไร มันให้หินมาทำไมวะ หืม อ๋อ หินป้าเหรอ อืม ไม่ถึงอ่ะ สูงสูง โอ้ ดูแล้วเออเออหน้าเชี่ย เก้าอี้ตีหน้าเอ้ย เอาหินปลาได้นะเพิ่งรู้ สวยดีงั้นอะในชั้นสี่เรามาละอืมก็ขึ้นไปบนยอดนี้แต่ข้างนอกมีอะไรไหม ไม่มี มีโน้ตโอเค
The kids are.
มีค้อน hammer มีอะไรอีกดูให้ทั่วเฮ้ยมีแมวเก็บได้ปะแมวกว่าเก็บไม่ได้ ไม่ได้ไหม อันนี้เหลือสาม อ่ะล่างโอ้มีบูปินนี่ อ๋อบูปินท่อ โอ้อันนี้อะไร อืม อ๋อแผนที่โอ้ ตรงนี้จุดตายคืออะไรวะ วัด อันนี้ X คือเสาสัญญาณ นี่เสาที่สองเสาที่สี่เสาที่หกเหรอ จะยอมแพ้ อืมไม่รู้ฮะ ตรงนี้จุดตายคือถ้ำหมีปะ ไม่รู้เราก็ไม่รู้ตำแหน่งเราอยู่ดีว่าเราอยู่ไหน อืมสับสวิตช์ลงแม่งเลย สองทับสามโอเค ข้างบนมีอะไรไหมมีแต่ที่นอนกับหมอนแผงวงจรอะไรก็ไม่รู้อันนี้ขึ้นมาทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยตกตกตกอุ้ย อุ้ยตั้งแม่งนะตกลงมานะ สี่หกต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
Six hours later.
สี่อ๋อผมรู้แล้ว เราต้องเอาเบอร์รี่ไปให้หมีกิน แถวนี้แหละเออนี่ไงนี่ไงหมีนั่งอยู่นู่น เราต้องแอบเอาเบอร์รี่ไปให้หมี ล่อหมีมากิน ใช่ปะ ใช่ไหมใช่ไหม อ่านี่ไงเบอร์รี่ห้าอัน ที่หมีกินเบอร์รี่ยี อร่อยไหมครับอุ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้ กระโดดกระโดด โอเคอย่างน้อยก็ได้รูปปกคลิปแล้วเว้ย เรารีบไปเข้าถ้ำ รีบเข้าถ้ำให้พี่หมีเขากินไป เดี๋ยวไปยุ่งกับเขา เข้าถ้ำเข้าถ้ำมีเห็ดเห็ดผมไม่เก็บละ แต่ดินอันนี้อะไรบูปิน วัดบูปินอะไรวะ อ๋อบูปินมีดเมื่อกี้มาเชนเต้เร็วเร็วเร็วรีบเก็บกล่อง เดี๋ยวพี่หมีมา นานจังวะ อ่าได้มีดมาแล้ว แล้วเราก็เอามีดไปตัด วันตรงนู่น โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไปก่อนนะ ไปพี่หมีเขากินไป มาทางนี้แล้วกัน มีโน้ตอยู่
Betrayal. Father trusts the murderer. He would leave us behind.
มีโน้ตอยู่
<laughs> We can't have that.
ตรงนี้ไม่มีอะไรวะเฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
Father has to make a decision.
วอต
I know it won't. The guilty lay restless.
อะไรวะ
We must be punished if we are to rest.
นี่อะไร อ่ะ อุ้ย วอต เอาได้หลอดไฟมาแล้วนี่ นี่มีโน้ต
World for all of us. I am so
คนคนที่นี่แม่งต้องบ้าไปแล้วเว้ย กลัวเลยไม่งั้นมันไม่สร้างอะไรแบบนี้ครับ ผมต้องเป็น station สองก่อนเพื่อเอาหลอดไฟไปแปะตรงหน้าบ้านดูดิว่ามันจะได้อะไร station สองไปทางนี้โอเคอยู่นี่ station สอง ถ้าเราเอาหลอดไฟไปติดมันจะได้อะไร ดูดิโอ้ยติดแล้ววะ อืมยังไง ไหนอะเห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ลงไปข้างล่างไปหาป้ายไป station ต่อไป นี่คือ station หก ไหนเอ่ย ถ้ำถ้ำถ้ำ โอเคเจอละถ้ำ ต้องฟันเข้าไป อืม ไม่ไง ย่า โอเคเรียบร้อยฟันอีก หนึ่ง สอง สาม อืม ที่มาได้แล้ว โอเคถึงแล้ว แต่นี้มีอะไรไหมไม่มี อ่ะเราขึ้นไปบนตึกเสาสัญญาณเลยดีกว่า มีโน้ตด้วย
I haven't seen Echo all night.
อืมฮึมฮึมฮึม มันไม่ทำรั้วกั้นไว้หน่อยวะ ทำไง พูดจะไม่ขาดคำ จริงๆมันต้องมีรั้วกั้นนะเนี่ยมึงสร้างขนาดนี้แล้วสร้างขนาดนี้แต่ไม่ทำรั้วกั้น แต่ดูข้างนอกก่อนมีอะไรไหม โอ้มีทางขึ้นชึบ ชึบชึบ กอง โอเค station หก อ่ะ นี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวเราเอาไปที่ station สอง ก็เก็บพลาสติก มีอะไรไหมโน้ตเนิร์ด ต้องสับคัดเอา อืมเฮ้ย คน ลุง ลุงบาร์โค้ด อู้
Buddy!
จอนนี่
Yeah, could you be an angel and help me out a bit? Uh,
เนี่ย
I'd owe you big time.
อ๋อคุณลุงอยู่นี่นี่เองทั้งหมดนี่คือคุณลุงสร้างใช่ไหม
I would have been a goner without you.
ที่คุณลุงบาร์โค้ดมีลายสักด้วย
Tip for future me. Bears are not cuddly.
โคตรเจ๋ง
Say,
ผมไม่เล่นลุงหรอก
wouldn't be a raft, would you?
ลุง ลุงเป็นบาร์โค้ดเลยดิ
If you need some muscle on...
โอ้อยากเปลี่ยนตัวละครเล่นนะเนี่ย แต่ดันเป็นลุงบาร์โค้ด ไปลุง เอาลุงไม่เป็นวาร์ปเป็นแสงหรอ เออเนี่ยเป็นแสงไปละ โอเคอุ้ยมีบูปินสามอันเว้ย อันนี้อะไรน้ำมันที่กองน้ำมัน มีอะไรอีกไหมมีอะไร drop ไหม สับคัดเอาอืม โอ้พิกัดต่อไปเจ็ดหกสี่เก้า บันทึกไว้ยัง ลาวานทาวเวอร์อ๋อ ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย เบลโบไอแลนด์ มันเป็นคาราวานทาวเวอร์โอเค เดี๋ยวผมต้องไปตรงที่อ่าที่ tower สองเพื่อเอาประแจนี่ไปใส่เนาะโอเคปัญหาคือมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นนู่นเห็นไหมบ่อเหลืองๆอยู่นู่น กลัวเลยมั่นใจไอ้บ่อเหลืองๆนั่นคือ tower สอง เรามาตรง station สอง นี่ก็บ้านกระต๊อบตรงนี้เนาะ อยากรู้อะใส่ไปแล้วมันได้อะไร อู้ อ๋อมันได้โน้ตอีกอันนึงมา แค่นี้เอง จริงๆเอาเอามือนะเอามีดเอาอะไร แซะป้ายแซะไอ้ที่แขวนของลงมาก็ได้ไหม ต้องไปเดินหามาแขวนเพื่อให้มันร่วงอะไรวะ งง โอเคกลับไปที่เรือดีกว่า ที่นี่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว โอ้ยโอ้ยจมจมจม เออว่าแต่ฉลามมันไปไหนวะเนี่ย
หวัดดีน้อง
หวัดดีจ้ะ
ผมชื่อบรูซ ไม่เป็นไรผมเข้าใจ ใครจะมาไว้ใจฉลามล่ะจริงไหม
อุ้ยขี้เกียจบูทตกใจ อุ้ยใจหาย เดี๋ยวของเรียบร้อย ก็มาเรียนรู้ดิบูปินที่เราได้มา เป็นเอ่อ ถังน้ำมันแล้วก็ ที่กั่นน้ำมันที่กรองน้ำมันเนาะมีดแล้วก็ท่อโอเค บูปินได้มาก็ไว้ตรงนี้ ไอ้พวกนี้เอาออกมาที่เกะกะวะ อืม ทิ้งไหมเกะกะ โอเคครับสำหรับเกม Raft part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะโอ้ยเหนื่อยมาก part นี้ อัดไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงสี่สิบอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็ตัดออกเยอะอยู่ เพราะว่าหลงป่านะส่วนใหญ่หลงป่าหลงอยู่ในถ้ำเอ้ยหลงอยู่ในเขา เสียเวลา <laughs> มันจะหลงป่าหลงถ้ำอ่า แล้วเราก็ได้เจอลุงบาร์โค้ดด้วยเออ หมีใหญ่ก็ฆ่าไม่ได้เนาะตอนแรกผมนึกว่าฆ่าได้แต่แบบ ดูจากที่มันวิ่งไล่เราแล้วเราจุกหลบไม่ได้อะผมก็คิดว่าไม่น่าจะฆ่าได้ก็เลยวิ่งหนีออกมาตอนแรก หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับผม คำหยาบคายอะไรก็ตามที่พูดออกมาก็เป็น เอ่ออารมณ์ในการเล่นเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ย่า